แม่ แม่ ไปโดนอะไรมาคะ
พี่โอ๊ตล่ะ
พี่โอ๊ตอยู่ข้างในน่ะ นั่งก่อนสิ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยถือ ค่อยๆนั่งนะคะแม่
เจ็บขาแค่เนี้ยสำออยอยู่ได้
ค่อยๆนั่งนะคะ
แม่ แล้วนี่ขาแม่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
พี่โอ๊ต ฉันเอาแม่มาส่งอ่ะ ฉันจะให้แม่มาอยู่ที่นี่
มาอยู่กับพี่เนี่ยนะ ก็แม่ช่วยแกเลี้ยงหลานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็แม่ข้อเท้าพลิก อยู่กับฉันก็เป็นภาระ ไหนจะลูกฉัน ไหนจะแม่อีก อยู่กับพี่น่ะดีแล้ว
แม่ ข้อเท้าแม่พลิก แม่ไปโรงพยาบาลมาหรือยัง
แม่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกลูก ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลก็ได้ ไปก็เสียเงิน พักสัก2-3 วันก็คงหายเป็นปกติแล้วแหละ
นั่นสิ แม่ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย
แม่ครับ ไปโรงพยาบาลเถอะ แล้วถ้าเกิดกระดูกแม่เคลื่อนเนี่ย จะทำยังไง อีกอย่างหนึ่งแม่มีประกันอยู่แล้ว จะเสียเงินได้ไงล่ะ
ใครบอกว่าแม่มีประกัน เงินที่พี่ให้ฉันไปทำประกันให้แม่ ฉันเอาไปทำประกันให้ลูกฉันละ
ทำประกันให้ลูกแก แกคิดได้ไงเนี่ย ฉันให้เงินไปทำประกันให้แม่ แต่แกกลับเอาไปซื้อประกันให้ลูกเนี่ยนะ
ก็ลูกฉันมันซนนี่พี่ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าแม่อายุเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะล้มอยู่
ที่แม่เจ็บเนี่ย ก็เพราะว่าช่วยเลี้ยงลูกให้แก เนี่ยเป็นความผิดแก แกต้องรับผิดชอบ
บ้านพี่ก็มีฐานะนี่ ดูแลแม่แค่เนี้ย ไม่ได้หรือไง ฉันต้องเลี้ยงลูกอีกทำงานบ้าน ฉันก็เหนื่อยนะ
พอได้แล้ว เป็นพี่น้องกันแท้ๆ จะคิดเล็กคิดน้อยกันทำไม หรือว่าพวกแกสองคนพี่น้องจะเกี่ยงกันดูแลแม่
แม่ครับ ผมจะทำอย่างนั้นได้ไงล่ะ นี่แม่ผมทั้งคนนะ เอาเป็นว่า ผมกับแพนเนี่ย จะช่วยกันดูแลแม่เอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไปโรงพยาบาลก่อนนะแม่นะ
ดี ฉันจะได้สบาย ฉันจะได้ไม่ต้องมีภาระเพิ่ม
โอ๊ต ดูสิขาแม่ดีขึ้นเยอะเลย เวลาเดินก็ไม่ปวดแล้ว
แม่ครับ แม่กระดูกเคลื่อนนะครับหมอบอกให้แม่พักฟื้นตั้ง4 เดือน แม่ยิ่งอายุเยอะ แม่ต้องพักฟื้นให้นานๆนะครับ
ไปนั่งก่อนนะคะแม่
แม่ค่อยๆเดินครับ
ต่อไป แม่ต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะ
จ้าลูก เออโอ๊ต วันนี้ไปส่งแม่ไปบ้านน้องแกหน่อยนะ
แม่จะไปทำไมอ่ะ แม่ยังไม่หายดีนะ แม่อยู่ที่นี่แหละ ผมกับแพนก็ดูแลแม่อยู่นะ
แม่หายดีแล้ว แม่อยากไปช่วยน้องแกเลี้ยงหลาน อีกอย่าง แกขับรถไปส่งแม่ แม่จะได้แวะซื้อของดีๆไปฝากน้องแก น้องแกอยู่บ้านนอกอะไม่ค่อยได้กินของอะไรดีๆหรอก
แม่จะไปห่วงนามันทำไม นามันเคยรักเคยเป็นห่วงแม่บ้างไหม ที่มันเอาแม่ไปอยู่ด้วยเนี่ยเพราะมันอยากให้แม่ช่วยเลี้ยงหลาน
แกพูดอะไรของแก นามันก็รักแม่ไม่แพ้แกหรอก
แม่คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถ้าแม่คิดอย่างนั้นเนี่ย ผมจะพิสูจน์ให้แม่ดู แม่คอยดูแล้วกัน
แม่ พี่โอ๊ตโทรบอกฉันว่าแม่หายดีแล้ว ฉันมารับแม่กลับบ้านจ้ะ อ้อพี่โอ๊ต ฉันขอเงินสัก20,000สิ ฉันจะเอาไปทำประกันให้แม่
ทำประกันให้แม่ ใช้เงินทั้ง20,000เลยเหรอ
แหมพี่ แม่เพิ่งหาย ฉันจะเอาไปซื้อของบำรุงให้แม่ไม่ได้เลยหรือไง ฉันกะจะเอาเงินไปซื้อนมซื้อเสื้อผ้าให้ลูกฉันด้วย อีกอย่าง พี่เป็นลูกคนโต ขอเงินแค่เนี้ยพี่จะไม่ให้เลยหรือไง
ใช่ ฉันเป็นลูกชายคนโต แต่ฉันไม่ใช่ตู้ ATM
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง ธุรกิจพี่ก็ออกจะใหญ่โต ของเงินแค่เนี้ย พี่ไม่คิดจะให้เลยหรือไง พี่ไม่กลัวชาวบ้านเขาเอาไปนินทาเหรอ
คนที่ควรกลัวชาวบ้านนินทาคือแกต่างหาก แม่ช่วยแกเลี้ยงลูก แต่พอแม่ป่วย แกกลับผลักไสไล่ส่งแม่ แต่พอแม่หาย แกจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย นี่ฉันต้องดูแลแม่จนแม่หาย และให้ไปเป็นคนรับใช้แกงั้นเหรอ แถมยังมาต้องมาขอเงินฉันอีก แบบนี้มันใช้ได้เหรอนะ
พี่โอ๊ต พี่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ฉันต้องเลี้ยงลูก ฉันก็เหนื่อยนะ แม่ไม่สบาย ให้มาอยู่กับพี่อ่ะ มันก็ถูกแล้วนี่ คืนมาอยู่กับฉัน ก็เป็นภาระ
นะ แม่เลี้ยงแกกับฉันมา แม่ไม่เคยคิดว่าแกกับฉันเป็นภาระ แต่พอแม่ป่วย แกกลับมองแม่เป็นตัวภาระงั้นเหรอ
เลิกเถียงกันได้แล้ว แม่ไม่ไปไหนทั้งนั้น แม่จะอยู่บ้านหลังนี้ แม่จะอยู่กับโอ๊ตกับแพน
นี่แม่พูดบ้าอะไรของแม่เนี่ย ฉันเป็นลูกสาวแม่นะ แม่ต้องกลับไปช่วยฉันสิ แม่เล่นย้ายข้างแบบเนี้ย ใช้ไม่ได้เลยนะแม่
ย้ายข้างอะไรกัน แม่ตาสว่างแล้วต่างหากล่ะ
นะ เราเป็นลูก เราต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบพ่อแม่ ไม่ใช่พอพ่อแม่ป่วย ก็โยนให้ลูกอีกคนดูแล ถ้าแกยังทำหน้าที่ลูกที่ดีไม่ได้ แกก็อย่าหวังจะเอาแม่กลับไป แล้วแกก็กลับบ้านแกไปซะ สำนึกได้เมื่อไหร่ แกค่อยมาเจอแม่
เออ ไม่อยากกลับ ก็ไม่ต้องกลับ งั้นก็อยู่นี่ไปจนมันตายเลยแล้วกัน ฉันจะถือว่าฉันไม่มีแม่อย่างนี้
ไม่เป็นไรนะแม่ แม่อยู่กับผมนะ อยู่ที่นี่ แม่ยังมีผมนะ แม่ยังมีผมยังมีแพนนะ อยู่ด้วยกันนะแม่นะ